The night light with me in some road in Bangkok. มาทานอาหารเย็นนะคะกับโบ ยามค่ำคืนนะคะ Uh, what I have I have uh, the mushroom soup กินแกงเห็ดนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ อร่อยมากค่ะ Mm, it's so yummy. Hello, Explore Malaysia. Come to have the dinner in the nightlife in Sukhumvit twenty-two. Ah, you also eat Thai food? Yeah, I eat the นี่ street food. อ่าแซ่บมากเลย ได้บรรยากาศมากเลยนะคะ <laughs> นั่งข้างถนน <laughs> อ่าสวัสดีค่ะ Thank you โซดาชามะนาว Come to have dinner food in the night life. อืม อร่อยมากเลยค่ะ ได้บรรยากาศมากนะคะ นั่งอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะ <laughs> นั่งอยู่หน้าเซเว่นค่ะ I'm sit in the front of seven Eleven <laughs> in street food. What I have today, I have uh, mushroom soup กินแกงเห็ดนะคะ กับข้าวเหนียว sticky rice อืม Every day every day part of life I miss eating Thai food in Thailand so much. Yeah, good evening. Yeah. Mm, I will show you uh, the what I have. โบจะโชว์นะคะว่าโบ นี่นะคะ what I have is a we call mushroom soup แกงเห็ดนะคะ is a local local food เป็นอาหารพื้นเมืองนะคะ They mix uh, many mushroom, pumpkin, gourd, and some minced basil leaf. <laughs> Yes, lot in it. It's a uh, no fatting. Mm, and this uh, my sitting area, the mat beside the road. อันนี้ก็คือบริเวณที่นั่งนะคะ นี่เห็นไหมคะเออ this is my restaurant. นี่คือร้านของโบนะคะ Uh, many many people walking, <laughs> I sitting and eating. นี่ค่ะนั่งกินเลยเลยค่ะไลฟ์สดแบบบรรยากาศไปเลยค่ะ นี่ Uh, the phone, some someone call me, so I <laughs> I I did not <laughs> over ไหมคะวันนี้ Better. Oh yeah, thank you. So it's uh the first day that for me to get out from the room that I isolate more than ten days. So today I do what I want to do all day, and I just uh, finish cutting my hair, and now I got I come to have uh, food that I want to make me <laughs> fresh. แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะอยากทำอะไรก็ทำเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยไปตัดผมมันสั้นกว่าเดิมฮะแล้วก็มากินอาหารที่ทำให้ตัวเองรู้สึกสดชื่นฮะต้มเห็ดนี่ค่ะ แกงเปรอะเห็ดค่ะ อร่อยมากค่ะ ทุกท่านไม่อยากจะเซ่นะ Yeah, I look young. Thank you. Thank you so much. <laughs> I look like a boy. ดูเหมือนว่าเป็นผู้ชายมากกว่านะคะ Uh, Expo Malaysia, you have been this uh, this road before? It's called Sukhumvit twenty-two.
Yeah, thank you. Good hairstyle. สวัสดีค่ะ น้องใบบุญ มาทานอาหารกับป้าโบนะคะ พี่โบดีกว่านะคะ ห้ามเรียกป้านะคะ เคืองค่ะ นี่นะคะ Yeah, twenty-two เอ้า คุณพี่เป็นยูทูบเบอร์นานาชาติ คุณพี่ก็ต้องพามาดูสีสันกลางคืนนะคะ วันนี้จะพาวันนี้พามากินอาหารหรูค่ะข้างทางนะคะ นั่งอยู่หน้าเซเว่นนะคะ เป็นสถาเป็นที่นั่ง วี ไอ พี เลยนะคะ ไม่มีใครนั่งค่ะ นั่งคนเดียวค่ะ ขอโทษค่ะเนี่ย หน้าร้านเป็นของเรานะคะ วันนี้จะมารีวิวสตรีทฟู้ดอย่างแท้จริงเลยนะคะเนี่ย อืม เห็นไหมคะอืมไงคะช่องโกอินเตอร์ฮะ ช่องโกอินเตอร์เราก็ต้องแบบ อันนะ จัดไป จัดไปพาต่างชาติมาเที่ยวบ้างนะคะ กลางคืนไม่เคยออกมานะคะ พามาดูสีสันบ้างนะ ผมสวยขอบคุณมากค่ะ Tonight I just finished dinner in Thai restaurant called Soi Five Five. <laughs> You finish in Soi Five Five. Me in Soi two two. <laughs> แล้วโซดาชามะนาวก็ส่งเสียงชัดมาก ดังไปไหม <laughs> ไม่ต้องใส่เอ่อ headset นะคะ เพราะว่ามันจะมีเสียงเพลงของคนอื่นรบกวน อืมอืมอืมค่ะอ๋อ you show video thank you แล้ว Expo มาเลเซียก็บอกว่าเพิ่งไปทานอาหารไทยนะคะ ที่มาเลเซียเขากินอยู่ชื่อร้านอาหารไทยว่า ซอยห้าสิบห้านะคะ แต่โบกินอยู่ที่ซอยยี่สิบสองนะคะ ฉะนั้นสองสองห้าห้าค่ะ <laughs> มาแน่ค่ะ ลอยลำมาเลยค่ะ โอ้โห เราจะกินหมดถ้วยไหมคะเนี่ย ยี่สิบนาที I process first โอเค โอเค สวัสดีค่ะ คุณสมใจหวังนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ คุณสมใจหวังดีใจด้วยนะคะ ที่ได้ผ่านแล้วนะคะ ยินดีด้วย congratulations for สมใจหวัง สองสองห้า มักอยู่ค่ะ S S สองสอง S สองสอง and ห้า yeah สองสอง and ห้าห้าดู Expo มาเลเซีย คนคนมาเลเซียยังรู้เลย สองสองห้าห้า อย่าลืมนะคะ สองสองห้าห้า ค่ะ สวนป่าในนาบุญ คุณสมใจหวังก็สวัสดีสวนป่าในนาบุญนะคะ Hello ลงฮงแลนทีวี from เวียดนาม Hello Come to have dinner in the very luxury restaurant with me. Only me sitting here. มาทานอาหารอันหรูหรากับโบนะคะ ตอนนี้โบนั่งทานคนเดียวนะคะ ไม่มีใครนั่งทานด้วยนะคะ เนี่ยในร้านเนี่ยโบจองคนเดียวนะคะ <laughs> ระวังแม่ค้าจะคว้างถ้วยมานะคะ <laughs> ขายดีมากนะ ขายดี good seller good seller พี่แม่ค้าขายถึงกี่ทุ่ม
เก็บแล้วค่ะ
อ้าวทำไมเก็บแล้ว หนูมาซื้อเก็บเลยเหรอ
ไม่ปกติหนูจะเก็บเยอะกว่านี้
อ้าวเหรอ
จ้ะ
อ้าวขายกี่โมงถึงกี่โมง
ห้าโมงเช้า
ห้าโมงเช้า
จ้ะ
เอาเหรอ โอ้โห เห็นไหมคะ มาไลฟ์สดตอนเพิ่นบ่เป็น <laughs> ตอบเพิ่นบ่เป็นเด้บาน <laughs> ตอบเพิ่นบ่เป็นบ่ได้ คิดดูนะคะ She will close restaurant soon after I come to order food มามาไลฟ์สดนี้พี่เขาจะปิดร้านหนีเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ปิดร้านเฉย เอ่อ She opened restaurant eleven A M in the morning and now she start to close it. พี่เขาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเช้านะคะ Yeah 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 Eat fast, yeah, before she she move her mat. I no have place to sit. ต้องกินเร็วๆนะคะ คุณมาเลเซียแม่ป้าป้าอ๋อมาเลเซียเหรอก็โอ้หัดพูดภาษาอังกฤษ อันนี้คือช่องอีเตอร์นะคะ เพื่อมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ มาดูไลฟ์บ่อยๆนะคะ คุณจะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษฝึกพิมพ์ไปทีละนิดนะคะ จากคำ hello แล้วคุณก็สามารถที่จะสื่อสารได้นะคะ Some closing here too, yeah, but the bar still not closing. แต่ว่าเอ่อบาร์ยังไม่ปิดนะคะ เดี๋ยวกินต่อไปบาร์ต่อนะคะ And I'm done eating, I will go to the bar drinking นะคะ เดี๋ยวจะไปนั่งที่บาร์ต่อนะ <laughs> Yeah, you finish eating. แล้วก็คุณสมใจหวังก็สวัสดีน้องโสนะคะ เนี่ย อย่าลืมนะ กดไลค์ด้วยนะคะ Press the like นะคะ อย่าลืมนะ นี่ โอ้โห พามากินอาหารอันหรูหรากลางคืนนะ ไม่เคยจะออกนะเนี่ย วันนี้ทุ่มทุนนะคะ ต้องรีบกินนะคะ <laughs> Yeah, go to see you at Cowboy Cowboy Road Expo Malaysia Expo มาเลเซียนี้รู้หมดนะเนี่ย รู้หมดนะเนี่ย รู้ดีกว่าคนไทยอีกนะ And have a truck they selling many fruit แล้วก็มีรถขายผลไม้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศไทยแท้เลยนะคะเนี่ย This is a real Thai style นะ in the night time. ขออภัยนะคะ เพราะว่ากินข้าวเหนียวนะ ที่บ้านจะกินข้าวเจ้า เดี๋ยวกินเสร็จไปช่วยเก็บร้านนะ จะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์ <laughs> พี่ค่าเสียหายกี่บาทคะ หกสิบ บาท อ่าหกสิบบาทนะคะ I think the soup is uh, fifty baht and the sticky rice ten baht. ทั้งมีคนออกกำลังกายนะฮะ โอ้โห วิ่ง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  and have some people still exercise, keep exercise, but I'm sitting, eating, eating นะคะอืมให้อันนี้คนดังนะ น้องป่าใบบุญเนี่ยเนี่ยดังนะเนี่ย ดังนะเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะคุย Cheap uh yes uh, for Thai people the reason reasonable price for Thai people. เขาก็บอกว่าราคาเนี้ยมันถูกว่าถ้าเทียบเป็นเงินต่างชาติมันก็ค่อนข้างที่จะถูกนะ แต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็ราคาโอเคนะคะ โอเคโรงเรียนทีวี yeah sticky rice tenบาท yeah นี่ tenบาท นี่ นี่ when you come to Thailand you eat sticky rice นะ no eat bread นะ try sticky rice มาเมืองไทยอย่าลืมกินข้าวเหนียวนะ อยาก <laughs> อืมค่ะ ต้องรีบกินนะคะ อืม <laughs> Good evening, dear sister. Namaskar. Namaskar. Thank you, dear sister. Yeah, go to come to Soi twenty-two. You will see me here. มาซอยยี่สิบสองเนอะอืม ก็แซบอยู่ไม่ได้ไม่ได้เอ่ออร่อยไหมกินข้าวคนเดียว เอ่อถามว่าอร่อยไหมก็ก็มันสดชื่นนะคะ จากการกักตัวสิบวันนะคะ วันนี้เป็นวันวันปล่อยวันปล่อยผีออกมานะ <laughs> แย่นมัสการ นี่ มีหมดนะคะ มาเลยค่ะวันนี้จด I oh I forget to bring it. I write down some some uh, some greeting word นะคะ ก็คือถ้าเป็นถ้า here is a pay seventy-five ไทยบาท เอาเหรอ อันนี้เหมือนกันเนี่ย โอ้โห ออกมาเนี่ย ก็เลย วันนี้ก็เลยเป็นวันที่อยากทำอะไรทำไปเลย เพราะว่าเกิดการเจ็บป่วยฉับพลันทำให้เรารู้ว่า เราต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่า มีความสุขกับชีวิตให้มากกว่านี้ ก็เลยทำทุกอย่างตัดผม ไปทำทุกอย่างไปอยากซื้ออะไรซื้ออยากกินอะไรก็กินนะคะ Thank you for heart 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 นะคะ ค่ะ then they they cleaning นะคะ เขาก็เก็บร้านนะคะเราก็ไม่สนนะคะ เราก็จะกินต่อนะ <laughs> But I don't care <laughs> จะไลฟ์แค่ ยี่สิบ นาทีนะคะ วันนี้จะไลฟ์แบบกินแบบดูดี <laughs> Hello big brother La Process from Denmark. Yeah, big brother come to have street food with me in the night time and colorful. Eh, colorful. Eh, colorful. <laughs> Mm. No, actually, many music. The Big Brother, many music. Yes, yummy อร่อยมากนะขอบคุณน้องโซดา and Explore Malaysia say hello to ลานะคะอ่าน้องใบบุญ อันนี้เป็นเพื่อนๆของของป้านะคะ ถ้าอยากรู้จักนะ <laughs> เนี่ย เอฟ ซี ของป้านะคะ ก็มีหลากหลายประเทศแบบนี้แหละค่ะ แต่เป็นคนน่ารักนะทุกคนเนี่ย น้องใบบุญก็ไปรู้จักได้นะ อย่างลานี้มาจากประเทศเดนมาร์กนะคะ สนับสนุนป้าตั้งแต่ป้าหัดห้า subscriber ค่ะห้าต้นตะไคร้นะคะ You seem very it seem very nice แย่เริ่มได้นะคะเริ่มได้อ๋อ sister you look so beautiful. Oh, thank you so far โรธานามสการนะคะโอ้โหไหมคะสวัสดีได้ทุกภาษาโฮงลานเชียวทีวี thank you for love love and soda for love love นะคะ แล้วก็คุณสมใจหวังก็ส่ง YouTube นะคะ แล้วก็สวนป่า ใช่ น่ารัก ใช่ใช่น่ารักจังไม่มีน้ำดื่ม Uh yeah, I'm still in Bangkok. Actually, we actually today we have I have to take my husband go to see three doctor, but my husband still not good, so we have to cancel the appointment. ก็คือจริงต้องอยู่กรุงเทพนะคะจริงๆ วันนี้จะต้องไปพบหมอจำทั้งหมด สาม ท่านนะคะ แต่เผอิญว่าสามีไม่ยังไม่หายไข้นะ ก็เลยต้องเลื่อนนัดไปก่อน เห็นไหมคะ yummy ถูกต้องแล้วค่ะ ใช่ ถ้าไม่เริ่มเราก็พูดไม่ได้เหมือนพี่ เหมือนกันนะคะ คือพี่เริ่มพูดบ่อยๆ แล้วก็ เริ่มพูดบ่อยๆ แล้วก็เริ่มมั่นใจที่เพื่อนต่างชาตินะคะ เขาจะไม่ว่าเราในคำพูดที่เราพูดผิดไปนะคะ เขามีแต่ให้คอมเมนต์ที่ดีมากเลยนะคะ ก็เลย ก็เลยรู้สึกขอบคุณเขานะคะที่ที่ทำให้เราพูดเก่งขึ้น และมีการพัฒนาการพูดมากขึ้นนะคะ ก็คือ อย่างที่บอกว่าภาษาอังกฤษถ้าคุณไม่พูดมันก็จะนี่นะคะ มันก็เดี๋ยวต้องบังนะคะ มีมีคนข้างหลังนะคะเดี๋ยวต้องบังนะคะ เดี๋ยวต้องนะคะอืม Thank you. Every day part of life to hope my husband get better soon. Yeah, we have to
แม่งตก
stay in the Bangkok for a while. ก็คือจะต้องอยู่กรุงเทพสักสักสักชั่วคราวเลยแหละค่ะ เพราะว่าอุ้ยพี่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
เอา
ไม่ไม่มีเพื่อนเลยกลัวฝนตกถ้ากลัวฝน
เอากินจนกินจนร้านไล่นะคะ คิดดูนะคะ ไล่ไม่ธรรมดานะคะ พี่เก็บเลย
จ้าขอโทษนะคะ
เดี๋ยวหนูจ่ายตังค์
ขอโทษนะคะ
You see, I eat until the restaurant he he move um he move เอ่อ he move he move a mat นะคะ กินจนพี่เขาเก็บเสื่อก็คิดดูนะคะว่ากินจนเขาไล่อะค่ะ <laughs> สุดยอดไหมคะ <laughs> yeah
ยอดเลยเหมือนแม่ค้าไล่เลยใช่ไหม
yeah พี่
ไม่ไม่ได้ไล่นะขอโทษที่ฝนตก
พี่พี่จะไปแล้วเหรอ หนูอยู่คนเดียวนะเนี่ย
เพื่อนเดินอยู่ฝนมันตกพอดีฝนมันตกอ่ะแล้วก็มันหมดเวลาด้วย
<laughs>
ตื่นตีสี่
ฮะ
ตื่นตีสี่
อะไรนะ
เพราะว่าต้องตื่นตีสี่
เอาเหรอ
จ้าต้องต้องต้องกลับใหม่
อ๋อ
ก็กว่าจะได้นอนเกือบห้าทุ่มอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวหนูมาใหม่นะ หนูมาใหม่ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่
<laughs> กินจนกินจนร้านไล่อะคิดดูอะ <laughs> มุดเสื่อหนีเลยอะ โอเค <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณสมใจหวัง โบ your restaurant went away yeah yeah <laughs> ร้านปิดนะคะ โอ๊ย รีบกินก็กินนะคะ เนี่ย ยี่สิบ บาท Blue bank note ยี่สิบ บาท Thai money ยี่สิบ บาทนะคะจำให้ดีเป็นใบสีเขียวนะคะ money and I สวัสดีค่ะ เจ๊ตุ้มพารวยนะคะ And I will go back to my room. I will use a motorbike service twentyบาท the cost แล้วก็จะไปกลับบ้านนะคะ โดยขึ้นมอเตอร์ไซค์นะคะไม่เดินนะคะ เอ่อ โดยมีค่าบริการ ยี่สิบ บาท แล้วก็เจ๊ตุ้มก็สวัสดีสวนป่านะคะ เอ่อ แล้วก็สวัสดีคุณสมหวังนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ โบต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์ของโบนะคะ โบทานจนร้านค้าปิดเลยนะคะ คิดดูสิคะว่าขายดีขนาดไหนนะคะ <laughs> So I come to do the live stream about the street food until they close the restaurant. So I have to thank you all you explore Malaysia everyday part of life เจ๊ตุ้มพารวยสวนสวนป่าใบบุญนะคะ น้องหลานใบบุญของป้าโบนะคะ แล้วก็โซดาชามะนาวนะคะ แล้วก็เอ่อ from เวียดนามเอ่อโรงเรียนทีวี and from India Relax Life and Sofa Rooftop Garden and La Big Brother from Denmark นะคะ ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย Uh, If I cannot mention all your name, I have to be sorry. See you the next live. Have a great day and good night from Thailand. ราตรีสวัสดิ์ from จากกรุงเทพนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย